สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
มาช่วงนี้ครับมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นของคุณยศสมยศนะครับที่กำลังมีปัญหากับพระเอกดาวรุ่งอย่างคุณเอี๊ยงอดีตนักร้องวงรุกี้บีบี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สมยศ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณท็อปนะครับ แล้วก็คุณกุ๊กไก่ยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
งั้นให้พี่
สวัสดีครับ
สมยศเนี่ยเล่าเท้าความให้หน่อยดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็เรื่องราวก็คือเอาตั้งแต่ตอนแรกเลย ครับพี่ก็เป็นคนพาเขาเข้าวงการก็คือไปเจอเขาที่เซ็นทรัลเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปดปีที่แล้วตั้งแต่เขาเรียนม สี่ ม ห้า นะครับแล้วก็หลังถ่ายแบบบ้างเขียนข่าวเชียร์บ้างพาไปแคสงานโน้นงานนี้บ้างตามภาษาและหลังจากนั้นเขาก็อเมริกาปีหนึ่งกลับมาจากอเมริกาพี่ก็พาไปเซ็นสัญญาที่บริษัท
ค่ะ
อาร์ เอส ซึ่งก่อนไปเซ็นสัญญา
ค่ะ
อาร์ เอส เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาในฐานะที่พี่เป็นผู้จัดการส่วนตัวตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมปีห้าสองและไปเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน อาร์ เอส เนี่ยวันที่สิบเก้ามกราคมปีห้าสามเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาของพี่เนี่ยมาก่อนสัญญาของ อาร์ เอส แน่นอน
ค่ะ
แล้วในระหว่างเซ็นนั้น ในเรื่องของการให้เกียรติคำว่าผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย สำหรับตัวเอียงนะครับยัง พี่ก็พยายามสอนอบรมพยายามใจดีทุกอย่างยอมทุกอย่างในฐานะที่เขาเป็นเด็กและพี่เป็นผู้ใหญ่มีอะไรที่พี่ดูแลได้พี่ก็จะดูแลในเรื่องการเข้าสู่วงการเนี่ยเขาเข้ามามันก็ไม่ได้เรื่องยากมากเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพี่สร้าง connection แล้วก็เครดิตของพี่ไว้ก่อนอยู่แล้วซึ่งที่อยู่ในวงการนักข่าวมาเนี่ยนักข่าวบันเทิงนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เริ่มเป็นนักข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เรามี connection ไว้รออย่างเนี้ยเท่ากับว่ามูลค่าในเครดิตของตัวเราเนี่ยเรายกให้คุณไปหมดเลย
ค่ะ
เมื่อคุณได้จากตรงนั้นไปเนี่ย <coughs> มูลค่านั้นกลับไม่ได้รับความสำคัญพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้ใหญ่ฝ่ายเอียงเนี่ยมีวิธีการอบรมสั่งสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในใจหรือสะกดคำว่าบุญคุณเนี่ยแปลความหมายผิดแปลกแตกต่างจากบุคคลทั่วไปในสังคมหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
และคำว่าบุคคลสาธารณะเนี่ย ควรเป็นต้นแบบให้กับสังคมอย่างไรบ้าง
ค่ะพี่สมยศค่ะ
สำหรับพี่ที่อดทนในครับ
เท่าเท่าที่ฟังมาคือด้วยก็ก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหา แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาถึงขั้นฟ้องร้องได้ยังไงอะคะ
อ๋อครับผมจริงๆแล้วมันมีปัญหามาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าพี่เป็นคนที่ค่อนข้างอดทนสูงครับเหมือนกรณีก่อนก่อนหน้าน้องเอียงเนี่ยก็มีก็มีดาราในสังกัดที่เป็นนักร้องคนหนึ่งซึ่งมากล่าวหาว่าไม่รู้จักพี่แอบอ้างพี่ก็เลยมาสู้กันจนกระทั่งยอมขอโทษขอโพยพี่ไปแล้วอันนี้คือจบแล้วเคสนั้นแต่ก็อยู่ในค่ายเดียวกันทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคนที่พี่ไม่มีสัญญากับคนที่มีสัญญาคือเอียงเนี่ยทำไมพี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเอียงนี่มีปัญหามาตั้งนานแล้วพี่เตือนพี่บอกพี่สอนพี่ทุกอย่างหมดแล้ว เอ่อเรื่องเรื่องเงินเนี่ยเป็นประเด็นรองที่ผ่านมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าพี่เองเนี่ยพี่มีรายได้ของพี่อยู่แล้วสมัยก่อนพี่เคยดูถูกถากถางมีคนเคยบอกว่าอยู่ในวงการนักข่าวบันเทิง
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเนี่ยมีเงินเก็บถึงล้านหรือไม่ขอขออภัยนะครับพี่พี่ค่อนข้างเจ็บช้ำมากณวันนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกคนที่เคยดูถูกพี่ไปว่าปัจจุบันพี่ซื้อบ้านราคาสิบสองล้านบาทอยากให้คนที่บอกพูดนั้นมาเยี่ยมบ้านพี่สิ
อืม ค่ะ อ่า
และพี่ไม่ได้ได้จากเหล็กที่พี่สร้างหรอกครับ
อืม
ค่ะ
ได้จากมันสมองความสามารถของพี่ณวันนี้เนี่ยความรู้สึกทางใจเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
ครับอ่าพี่สมยศครับแล้วเมื่อเช้าที่ไปฟ้องร้องนี่คือฟ้องเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ฟ้องเรื่องคดีฉ้อโกงครับฉ้อโกงฉ้อโกงทรัพย์
ฉ้อโกงยังไงครับ
ก็คือตัวน้องเนี่ย มาหลอกเอาสัญญาตัวจริงที่อยู่กับผมบอกว่าจะเอาไปขอดูตัวจะเอาไปขอดูขอขอไปเอ่อขอยืมไปดูยืมไปดูเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็ถือว่าเอาจะเอาทำไมของเอียงก็มีอยู่แล้วสัญญามันคนละชุดเขาบอกว่าพี่ยศต้องเชื่อผมสิผมมีความเป็นลูกผู้ชายพอผมเชื่อพี่เชื่อมั่นตัวผมสิพี่เป็นพี่ผม
ค่ะ
พี่ก็บอกเอียงพี่เคยเจ็บช้ำน้ำใจเรื่องนี้มาโดยตลอดเวลาเอียงก็รู้อยู่เขาบอกว่าให้เชื่อผมสิผมเป็นลูกผู้ชายพอโอเคงั้นพี่เชื่อเอียง
อืม
เอาไปแล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วเอามาคืนแต่ว่าทวงถามแล้วไม่ได้เอามาคืนครับการที่เอาสัญญาไปนั้นมูลค่าค่ามูลค่าของสัญญาเนี่ยถ้าแปลงเป็นเศรษฐกิจแล้วเอ่อมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมีมูลค่าอ่ะกี่แสนกี่ล้านเพราะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์แต่เมื่อเอาไปแล้วเนี่ยเอาสัญญาพี่ไปแต่พี่มีฉบับถ่ายเอกสารไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเสร็จแล้วปุ๊บนั่นสัญญานั้นมีผลบังคับใช้ครับเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาตามกฎหมายให้เอียงว่าขาดกันกับพี่ตามกฎหมายแต่สัญญามันยังคงบังคับใช้ได้อยู่เอียงเอาไปนั่นหมายถึงว่าเจตนาที่จะฉ้อโกงทรัพย์อันนี้ถือเป็นทรัพย์ของพี่ครับ
อืม
ที่อยู่กับเอียงคือ
เพราะ
ฉ้อโกงทรัพย์ของพี่เพื่อที่จะ
ตัวจริงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่อยู่กับเอียงคือตัวจริง
ครับผม
ตอนนี้ที่มีอยู่กับพี่คือเป็นตัวก๊อปปี้ ถูกหรือเปล่าคะ
อ่าเป็นตัวก๊อปปี้แต่เป็นตัวก๊อปปี้นั้นมันมีผลทางกฎหมายเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะโอเค
ครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าพี่ยังไม่ได้เซ็นลายลักษณ์อักษรว่ายกเลิกสัญญาให้เอียงครับ
อ่า
แล้วที่เอียงเอาไปนี่คือเป็นกรณีที่พี่ฟ้องร้องห้าล้านนะครับ
อ่าใช่ครับกรณีเอ่อกรณีกรณีตอนนี้พี่ฟ้องทั้ง ฉ้อโกงแล้วก็อาญาเอ่อแล้วก็ฉ้อโกงแล้วก็แพ่งครับเมื่อเอาไปเจตนาที่
ฉ้อโกงแล้วก็เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโทษทีคือเอกสารเนี่ยคือเอาไปคือเอาเอกสารไปพี่ก็เลยไปฟ้องร้องว่าเขาเอาเอกสารตัวนี้ไปฟ้องร้องมูลค่าห้าล้านบาทแค่แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยครับ
อ่าในตอนนี้คือถ้าถ้าไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือพี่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 บอกนักข่าวไปว่าพี่พี่อยากได้มูลค่าห้าล้านในเรื่องของละเมิดละเมิดสัญญาทางแพ่งซึ่งพี่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งนั่นคือห้าล้านแต่วันที่ที่ฟ้องเอ่อฉ้อโกงในวันนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้เรียกความเสียหายให้เขามาเคลียร์กับพี่การที่หลอกเอาสัญญาที่ไปตามกฎหมายเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
หลอกลวงโกหกเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินของคนอื่นเมื่อได้มาซึ่งทรัพย์ของคนอื่นเสร็จแล้วเนี่ยทรัพย์ของพี่เนี่ยเขามีเจตนาว่าถ้าเขาเอาสัญญาของพี่ไป พี่จะไม่สามารถมีสัญญาไปฟ้องร้องอะไรกับเขาได้
อื
แต่เมื่อเอาไปเสร็จ
อืม
ม
แล้วเนี่ยสัญญาพี่ยังไม่หมดสัญญาลงแต่ในช่วงนั้นน่ะพี่กำลังจะพาไป สถานีโทรทัศน์อีกช่องหนึ่งที่คุยกันเรื่องเป็นพระเอกละคร
อ๋อค่ะ
แต่เขาไม่ไป เมื่อเขาไม่ไปเขาไปบอกกับ
ค่ะ
อาร์ เอส เมื่อบอกกับ
ค่ะ
อาร์ เอส ปุ๊บมันก็เลยเป็นเป็นประเด็นเหมือนว่าต้องการเอาสัญญาไปไปหลอกเอาสัญญาไปเก็บไว้เพื่อให้พี่มีไม่มีอำนาจในการจัดการกับเขาทางกฎหมาย
อืม
เมื่อเอาสัญญาไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเขาไปสถานีโทรทัศน์ช่องนั้นกับพี่ซึ่งระดับสูงคุยกับพี่ เมื่อไม่ไปไม่ไปปุ๊บก็เท่ากับว่าเจตนาที่จะมาหลอกเอาสัญญานี้ไปฉ้อโกงทรัพย์พี่ไปเพื่อให้ไม่เพื่อไม่ให้พี่เนี่ยมีผลทางกฎหมายที่จะไปฟ้องร้องเขาได้แต่เมื่อเอาไป
ค่ะ อืม
อืม
ปุ๊บพี่ใช้เวลาทวงถามอยู่นาน จนกระทั่งที่แจ้งความไว้
ค่ะ
แจ้งความไว้เสร็จแล้วก็ให้ทนายความยื่นโนติสไว้
ค่ะ
แล้วในสัญญาที่พี่มีสัญญาเป็นเป็นผู้จัดการส่วนตัวนั้น ก่อนสัญญาจะก่อนสัญญาจะสิ้นสุดพี่ก็ได้ยื่นโนติสไปแล้วว่าคุณกำลังละเมิดสัญญาพี่พี่จะกำลังดำเนิน
สัญญาสิ้นสุดเมื่อไหร่คะ
อืม
ตามกฎหมาย
คุณสมยศคะ
อะไรนะครับ
สัญญาสิ้นสุดเมื่อไหร่คะ
สัญญาสิ้นสุดไปเมื่อเจ็ดตุลาคมปีห้าเจ็ดครับแต่ก่อนสัญญาจะสิ้นสุดเนี่ยพี่ได้ยื่นโนติสไปก่อนแล้วว่าคุณกำลังละเมิดสัญญาพี่
เมื่อ อ่ะโอ
อืม
เพราะคุณไม่เคยเคลียร์กับพี่ใช่
เค
อืมอ่ะโอ
ค่ะ
เวลาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยไม่เคยไม่เคยให้เกียรติพี่เลยไม่เคยบอกอะไรพี่เลยเล่นละครเล่นหนังพี่ไม่เคยรู้เรื่องสักอย่าง
เคครับ
อืม
แล้ว อาร์ เอส พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่า
ค่ะ
เคยบอกพี่ว่าไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอันนี้ไม่ทราบว่าซ้ำรอยหรือเปล่าพี่ไม่ทราบ
อ่ะ ค่ะ
โอเค
เวลานี่มีน้อยมากเลยนะคะ เห็นบอกว่าพี่สมยศเนี่ยจะแฉเอียงด้วย
ครับผม
จะแฉเรื่องอะไรคะ
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของอันนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของประเด็นข่าวในการพาดหัวแต่จริงๆแล้วเรื่องแฉมันไม่มีสิ่งใดที่ผมจะแฉไปไปมากกว่านี้นอกจากความจริงที่ได้พูดในวันนี้เพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่ผมใจเย็นพอให้โอกาสน้องมามากพอเรื่องเงินผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องใดๆผมก็ไม่เคยมีปัญหา
ค่ะ
มีปัญหาแค่เรื่องจิตสำนึกของคนและก็
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกที่ผมค่อนข้างเสีย
ครับ
ค่ะ
เสียความรู้สึกมากครับเรื่องเงินเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินผมไม่ได้เรื่องเงินเป็นประเด็นรองครับเรื่อง
ผม
ค่ะ
โอเคครับ
ที่เป็นประเด็นหลักคือคุณไม่ให้เกียรติผม
อืม
คุณกล้าที่จะหลอกเอาสัญญาผมไปเพื่อที่ให้ผมไม่มีผลทางกฎหมายและ
ครับผม
หนีไปเซ็นสัญญาต่อกับไอเอสอีกสี่ปีโดยที่ผมไม่รู้เรื่อง
อ่ะโอเค
และผมมารู้เรื่องทีหลัง
ครับผมพี่ยศครับพี่ยศครับโทษทีครับ
ทำไมผมเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วผมไม่รู้เรื่องสักอย่าง
เวลาหมดแล้วคิดว่าคงได้เคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะครับผม
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ก็ หวังว่าเดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกนะคะสำหรับประเด็นนี้ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรื่องราวของ
ยินดีครับยินดี
ครับ
การฟ้อง
ครับ
ผม
ร้องเดี๋ยวเราจะติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะพี่สมยศขา
ก็ ขึ้นศาล ผมฟ้องวันที่เก้า
ครับผมโอเคครับ
เก้ากุมภาพันธ์ห้าแปดครับเวลาเก้านาฬิกาครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
โอเค
โอเค
ยศครับ
ค่ะ
ยินดีครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียร
ค่ะ
ครับ
ติขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันต่อไปนะสำหรับประเด็นนี้เองนะคะ
อืม
ดูเหมือนยังไม่ได้มีการเคลียร์กันด้วย คือทั้งตัวพี่สมยศเองแล้วก็ตัวน้องเอียงเองเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน
อืม
ยังเป็นการแบบว่ายื่นเอกสารคุยกันไปผ่านกันมาเท่านั้นเอง
ครับผมพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเบรกสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจซุปตากันต่อครับ
ค่ะ